กลัวไดโนเสาร์เหรอ เหรอคะ โอ้ย คนละเท่าไหร่อะคะ อ๋อคันละ20 บาท เซอร์ไพรส์ ว้าว พี่ออร์แกนกี่ขวบแล้วนะ
KP Family Fun สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปิ๊กพาลูกๆมาเที่ยวที่สวนนงนุชพัทยา 1 ใน 10 สวนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ตอนนี้ทางสวนนงนุชมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็มแล้วสามารถเข้าชมฟรีได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น ดังนั้นแม่ปิ๊กก็ต้องรีบมาหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทัน แล้วก็วันนี้ตั้งใจพาเปปเปอร์มาหาพี่ออร์แกนนะคะ ซึ่งเป็นญาติของเปปเปอร์ด้วย แม่ปิ๊กอาจจะพาเดินชมสวนนงนุชไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเวลามีจำกัด เพราะว่าแม่ปิ๊กจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลที่หาดนางรำนางรองอำเภอสัตหีบค่ะ
อย่าล้มลูก สวัสดีค่ะ เด็กๆ จับมือกันไปสวัสดีครับ สวัสดีค่ะลุงบอลก่อน ให้พ่อแป๊บพาไปแล้ว ไม่ถอดแมสนะคะ ใส่แมสดีๆนะคะ เปปเปอร์ดูรถสิ ว้าว จะถ่ายกับรถเหรอ เขาไม่ขับลูกเขาให้ดูเฉยๆ ไปกันแล้ว ไปดูไดโนเสาร์ก่อน
เราเริ่มเดินจากจุดแรกนะคะก็คือสวนตะบองเพชรค่ะสวนตะบองเพชรนะคะเขาจะมีอาคารเพาะพันธุ์ขนาดใหญ่ที่ถูกล้อมด้วยหลังคาแก้ว แล้วก็มีสายพันธุ์ตะบองเพชรต่างๆที่หายากนะคะในประเทศไทยสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการปลูกตะบองเพชรเป็นพิเศษก็ห้ามพลาดตรงจุดนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้แม่ปิ๊กก็ต้องคอยตามจับลูกๆค่ะ เพราะว่าลูกๆเขาแบบมีความตื่นเต้นเพลิดเพลินเจริญใจกับสถานที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ ตรงทางเดินที่เป็นสกายวอล์กนี่นะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยค่ะ สำหรับพ่อแม่ท่านใดนะคะที่เหนื่อยในการเดินลูกๆแบบเดินไม่ไหวแล้วนะคะ เขาก็มี รถนำเที่ยวค่ะ ให้ เช่าบริการกันนะคะ ในราคา 150 บาทต่อคนจ้า
ชอบไหมคะ เปปเปอร์คะเปปเปอร์ระวังลื่นนะลูก ไปเมืองไดโนเสาร์กันไหมลูก ไปสิ ไปลูกไป ไปดูหมูอุดอุ่นมาแล้วคุณแม่ นัสแม่จ๋าปวดฉี่ไหมลูก ไม่ปวดหรอ วันบอกสิ ซูบารุ คะคันนี้ อะไรนะคะ มินิ แล้วถัดจากมินินี่คืออะไรคะ มิตซูบิชิต่อไปจ้า ฟัง ฮัลโหล ไดโนเสาร์มาถึงเมืองไดโนเสาร์แล้วจ้า มาดูซิเปปเปอร์กับเรสแม่จะกลัวไดโนเสาร์ไหมเนาะเลยค่ะน้องแม่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนน้องแม่เดินไปหาเขาเลย ไปจับปากเขาเลยลูกไปจับปากเขาไป พ่อแบงค์เราอุ้มให้จับปากเขาเลย แง่ง ไปเลยน้องแม่เดิน นี่ไงหนู จับ หันหน้ามาหาพ่อเร็ว หันหน้าหาพ่อหันหน้าหาพ่อหนึ่งสองแชะแล้ว เอามือจับแล้วมือจับ จับเลยจับเลยสามแชะ ชอบไหมคะ กลัวไหมคะ ไม่กลัวหรอ สั่งอะไรกินคะ ไปเด็กๆไปเที่ยวกัน
แล้วเราก็มาถึงหาดนางรำหาดนางรองที่อำเภอสัตหีบนะคะ ที่ตั้งของเขาอยู่บริเวณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ มีบรรยากาศที่มีชายทะเลที่สวยงาม มีชายหาดที่มีทรายละเอียด แล้วก็น้ำทะเลที่ใสสะอาดแห่งหนึ่งของทหารเรือเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูซิว่าลูกๆเขาจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะ กับน้ำทะเล แต่ดูท่าแล้วว่าจะชอบอะค่ะ เริ่มเล่นก็ตั้งแต่บ่าย 3เลยนะคะ แม่ก็ต้องถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็ทนร้อนไปด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสุขสนุกสนานของลูกๆนะคะ หาดนางรำนะคะ ตามตำนานเรื่องเล่าที่ชาวบ้านบอกต่อๆกันมา เขาเรียกตามชื่อเกาะค่ะ เดิมทีนะคะไม่มีชื่อเรียก เป็นเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่เลย แล้วก็ไม่มีใครนิยมเดินทางไปเที่ยวชมมากนัก จะมีแค่ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์รอบๆเกาะ หรือไม่ก็ไปนั่งตกปลาเท่านั้นค่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็มีเสียงดนตรีมโหรีดังกึกก้องมาจากเกาะแห่งนี้ คล้ายเสียงดนตรีที่ใช้ประกอบการร่ายรำ จากวันดีคืนดีก็มีเสียงดนตรีแบบนี้มาตลอด ชาวบ้านจึงเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะนางรำค่ะ
จ้า นกอะไรอะลูก ฟลามิงโก
สาหร่าย ตัวใส่ผิดข้าง อีกฝั่งนึงนี่
เอาเหรอ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นจุดนี่ อ่ะพ่อ เย้ ขับรถเลยแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ขับรถมาหาแม่สิ ขับรถมาหาแม่ เซอร์ไพรส์
วันเกิดพี่ออแกนนะคะ
เนี่ยตรงนี้แหละ
มาดูนะออร์แกนจะทำหน้ายังไงเนาะ โอ้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ